มีแนวทางใดให้ฝันต่อ มีแต่คำของพ่อว่าเล่นครูบ่ลูกเอ๋ย เธอ เรียนสาขาอะไร
เออฉันจะบอกว่าฉันเจอคำถามนี้มาหลายรอบแล้ว จะบอกว่าอาจารย์ที่ปรึกษาก็ถามฉันเมื่อกี้เนี้ย ซึ่งฉันก็ยังไม่รู้จะตอบว่าอะไรเลย แล้วเธอล่ะ
เพราะว่าฉันอยากให้ฉันเรียนข้าราชการ
ครูเหรอ เป็นครูเหรอโอ้ยฉันก็อยากเป็นครูเหมือนกันจ้าเธอ เธอก็อยากเป็นครูใช่ไหม
ใช่ฉันอยากเป็นครู
โอ้ยคุณเอ๋ยสิเรียนต่ออย่างนอดี หรือเอกไทยเทพสตรี สันสีสมคนสื่นสม เอ๋ยคำเอ๋ยแล้วเจ้าสิเรียนสาขายังซอยแนะนำไม่ค่อยฟัง แน่จักหน่อยได้บ่นอ เจ้าเอ๋ย
จะเรียนสาขาอะไร
คำถามนี้อีกแล้ว คือที่เธอบอกเมื่อกี้จะให้ฉันแนะนำว่าฉันชอบวิชาอะไร แล้วก็ไม่ชอบเรียนวิชาอะไรใช่ไหมอ่ะเธองั้นฟัง เออเงอ เออเงอ เอยเรียนวิชาพละครูบนเก่ง เรียนคณิตก็เพ่ง เรียนไม่ไหว เรียนวิทย์คุณครู กระแสนเที่ยว ภาษาไทยอย่างเดียวที่เรียนไว้ สังคมสร้างงานกันสบานเบอร์ภาษาอังกฤษคำเยอะ ฉันก็ไม่เข้าใจ วิชาอะไร ฉันก็ไม่อยากเรียนฉันชอบอ่านฉันชอบเขียนฉันอยากเรียนภาษาไทย เอชา เอชาเอชา ชาชาชา น้อยแม่ เธอฉันรู้แล้วล่ะ ฉันว่าฉันอยากเรียนภาษาไทย เป็นครูภาษาไทย แล้วเธอล่ะ
ฉันก็อยากเรียนภาษาไทย
เออเนาะเราเรียนภาษาไทยดีกว่าทางนั้นน่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านเข้าสู่หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตวิชาเอกภาษาไทยนะคะ วันนี้พบกับดิฉันนางสาวชนานันท์หวังสำเนียงหรือว่าพี่นัตตี้นั่นเองค่ะ
และดิฉันนางสาวนิธิพรขำคำหรือว่าพี่เหนือนั่นเองนะคะ
อุ๊ย เมื่อกี้นี้ได้ยินไหมคะ มีน้องๆบอกว่าอยากเรียนครูภาษาไทยนะพี่เหนือ
อ่ะ ใช่ค่ะ
ยังไงเนี่ยอย่างนี้อยากเรียนครูภาษาไทย
อย่างนี้ก็ต้องมาเรียนครูภาษาไทยเทพสตรีสิคะ
ทำไมต้องเรียนที่นี่ล่ะคะพี่ขา
อ้าวเมื่อกี้นี้มีดีที่มนสจะบอกว่าวันนี้มีดีที่ไทย เทพสตรีค่ะคุณลูก ดียังไงพี่เหนือไหนเล่าสิ
อย่างแรกนะคะในด้านการเรียนการสอนนะคะ ต้องบอกว่าวิชาเอกของเราเนี่ยมีการเรียนการสอนถึง 4 ปีการศึกษาด้วยกันนะคะ ซึ่งในปีการศึกษาที่ 1-3 นะคะ เราจะเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยของเราค่ะ แต่ในปีการศึกษาสุดท้ายนะคะ ปีการศึกษาที่ 4 ค่ะ พวกเรานะคะจะออกไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูนะคะ ที่สถานศึกษาถึง 1 ปีเต็มๆเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ
และไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เรื่องของการเรียนสนใจอยากจะเป็นครูอุ้ยมันยากหรือเปล่าคุณแม่ บอกเลยว่ายากค่ะ
อุ้ย
อาจจะยังนะ แต่ว่าเราเริ่มพื้นฐานหมดเลยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูก
อืม
เรียนตั้งแต่สุโขทัย
อุ้ย
บอกเลยว่าปังจริงๆและเนื้อหาที่เรียนส่วนใหญ่นะคะ
อ่า
ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของภาษาไทยหลักภาษาวรรณคดี ทฤษฎีว่าแน่นแล้ว
อืม
ปฏิบัติก็ปังเหมือนกัน
เออ
วิชาสำหรับคนที่ชอบพูด
ถูกต้องค่ะ
นั่นก็คือวิชาวา
วัฒวิทยาค่ะ
วิทยา เหมือนพวกเราที่ยืนอยู่ตรงนี้
ถูกต้องค่ะ
พี่เหนือชอบไหมคะวิชานี้
ชอบค่ะเป็นคนชอบพูดเป็นคนกล้าแสดงออก
รับรองว่าหมดเวลาของการเขิน
คืออายไงล่ะคะ
สนใจแล้ว
และนอกจากนี้นะคะ นอกจากการเรียนเราดีแล้วเรายังมีกิจกรรมที่แน่นไม่แพ้ใครเลยค่ะ โดยวิชาเอกของเรานะคะ มีการจัดกิจกรรมที่มากมายค่ะ เช่น ค่ายวิชาการค่ะ ค่ายอาสาค่ะ หรือว่าเป็นการอบรมนะคะ เพิ่มทักษะของนักศึกษาในวิชาเอกของเราด้วยนะคะ รวมทั้งยังมีการจัดกิจกรรมนะคะ ร่วมกับหน่วยงานต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ แม่ๆเล่าเมียงป่าตานะคะ หรือว่าไทยเบิงโคกสลุงนั่นเองค่ะ
เรียกได้ว่าครอบคลุมสุดๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในทั้งภายนอกมหาวิทยาลัยของเราใช่ไหมคะ
อือหือ ภายนอก ใช่ค่ะ
เห็นว่าวิชาเอกของเราเนี่ยก็ยังพาสนับสนุนนักศึกษานะคะ ได้ไปเรียนรู้นอกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงการศิลปินสร้างศิลปิน
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ายหลายลักษณ์อย่างนี้ก็พาไปนะกรุงเทพเนี่ยคุณแม่
อืม แต่แค่นี้มันยังไม่พอหรอกค่ะ เพราะว่าวิชาเอกของเรานะคะ ขอการันตียืนยันด้วยผลงานแล้วก็รางวัลอีกมากมายเลยใช่ไหมคะพี่นัตตี้คะ
แน่นอนเลยค่ะ และผลงานที่เราภาคภูมิใจนะคะ นั่นก็คือนักศึกษารางวัลพระราชทานนะคะ
อือหือ
ซึ่งเป็นคนแรกของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเลยค่ะน้องๆจัดว่าปังเลย
ถูกต้องค่ะ จัดว่าปังเลยและนอกจากนี้นะคะเพิ่งได้รางวัลไปเลยสดๆร้อนๆจับไม่ได้รางวัลเนี้ยเพราะว่าอะไรร้อนพึ่งๆเลยก็คือรางวัล เพชรเทพสตรีนะคะ ประจำปี 2568 นะคะ ซึ่งนักศึกษาวิชาเอกของเรานะคะ ก็เพิ่งได้รับรางวัลไปเลยค่ะ
และที่สำคัญอยากจะเป็นครู ต้องพูดถึงเรื่องของบรรจุใช่ไหมคะ และพี่ๆของเราค่ะกวาดมากว่า 41 คนเลยนะคะ
โอ้โห
เป็นที่ 1ถึง2เขตการศึกษา
ถูกต้องเลยค่ะ
เลิศจริงๆค่ะพี่เหนือ
โอ้ยคุณพี่ค่ะคือหนูอยากจะสอบถามอะค่ะ
ยังไงคะ
คือแบบถ้าหนูขาดเรื่องทุนทรัพย์อะค่ะจะทำยังไงคะพี่บางทีแบบต้องจ่ายค่าเทอมแต่หนูยังไม่มีจ่ายไงคะทำไงมีพอจะมีทุนค่าพอจะมีทุนการศึกษาให้ไหมคะ
บอกเลย มีแน่นอนค่ะ เริ่มที่ค่าเทอมก่อนเลยนะคะ ว่าค่าเทอมของเรานี่ไม่แพงเลยนะคะอยู่ที่
ถูกต้องค่ะ
8,000 บาทนะคะ ต่อภาคการศึกษา เฉลี่ยแล้วนะคะ 4 ปีการศึกษาอยู่ที่ 64,000 บาทค่ะ และที่สำคัญสามารถผ่อนผันการชำระได้ด้วยใช่ไหมพี่เหนือ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ในส่วนของทุนการศึกษานะคะ นอกจากที่จะสามารถกู้กยศได้แล้วนะคะ มหาวิทยาลัยของเรานะคะ ยังมีทุนสนับสนุนอีกมากมายเลยค่ะ อย่างเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีการมอบทุนการศึกษานะคะ ให้กับนักศึกษาในมหาวิทยาลัยของเราไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านเรียนดีนะคะ กิจกรรมเด่น แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้แก่มหาวิทยาลัยของเรานะคะ เนื่องในวันสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี 105 ปีนั่นเองค่ะ
นับว่าเป็นโอกาสดีๆเลยนะน้องๆ
แล้วเราต้อง เตรียมตัวยังไง
ถ้าอยากได้อยากจะเตรียมตัวมาเรียนแล้วนะคะ ก็บอกเลยว่าง่ายมากๆ เพราะว่ารอบแรกของเราเริ่มวันที่ 1 ตุลาคมนี้ใช่ไหมคะ
อืม
เป็นรอบของแฟ้มสะสมผลงานหรือว่า portfolio ค่ะน้องๆ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าอยากเรียนภาษาไทยหนึ่งเลยกิจกรรมต้องดี
อ่า
การประกวดต้องมาและที่สำคัญนะคะ
อ่า
เนื้อหาภายในแฟ้มสะสมผลงานของเราจะต้องปังกว่าใครๆรับรองว่า
ถูกต้องค่ะ
60 ที่นั่งจะต้องมีหนูอยู่ในนั้นแน่นอนค่ะลูก
และอย่าลืมนะคะลูกอย่าลืมอ่านหนังสือกันมาด้วย เพราะว่าวิชาเอกของเรานะคะ มีการสอบวัดความรู้พื้นฐานภาษาไทยนั่นเองค่ะ
ถ้าน้องๆสนใจนะคะสนใจกันแล้วไหม
อ่ะ
สนใจค่ะ
สนใจแล้วทีนี้จะต้องสแกนแล้วแหละ
ถ้าสนใจ
สแกนเข้ากลุ่มนะ
นี่ค่ะ
สนใจ อยากที่จะเข้า อุ้ยมาทักถามได้ก่อนพี่เหนือ
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวถ้าไม่มีเน็ตทำไง
ถ้าไม่มีเน็ตนะคะ picture ถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากที่พวกพี่ลงเวทีไปแล้วนะคะ สามารถเดินมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
และที่สำคัญอย่าลืมบอกต่อนะคะทุกคน เป็นไงบ้างคะลูก สนใจยัง
สนใจสุดๆเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้น
สุดท้ายนี้นะคะพวกเราขอกล่าวคำว่า
สุดท้ายนี้สุดท้ายนี้ก็ขอให้เจ้าลองหันมาเบิงสุดท้ายนี้ก็ขอให้เจ้าลองหันมาเบิงสาขาไทยเฮานั้นสืบสานถ้อยคำมองเบิงกำบ้านเมืองทางไกลวัฒนธรรมของไทยบ่ห่างเมืองไกลบ้านตำนานไทยเทพสตรีที่ตรงนี้วิธีเดียวเท่านั้น บอกต่อกันว่าเรียนไทยต้องเทพสตรี คนจากไหน บ้านเหนือบ้านใต้ก็ดี ที่ตรงนี้พร้อมอาอ้อมแขนกอดรับคุณมีความเกื้อกูล จึงขอเชิญชวนคุณ
มาเรียนไทยเทพสตรี
เลิศ
เยี่ยมสุดๆค่ะ
มีวินัย ใฝ่วิชาการ
ชาญวิชาชีพ พวกเราวิชาเอกภาษาไทยขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ
มีวินัยฝ่ายวิชาการชาญวิชาชีพหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตวิชาเอกภาษาไทยค่ะ ครบเครื่องจริงๆนะคะ ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งการพูดฉะฉาน